น้ำมันไหลอย่างนี้นะครับ คือไม่มีแดดนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งไอ้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมเฮ็ดเพื่อที่จะทำนานะครับ ในพื้นที่ประมาณ 4 ไร่นะครับ แถวๆนี้นะครับ ไฮ่นี้ก็แม่นนะครับ เนี่ย ตอนนี้คือเห็นบ่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็บ่มีแดดนะครับ บ่มีแดดเลย คือเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำ ให้เบิ่งน้ำเด้อครับ ว่าน้ำมันไหลไหม ตอนนี้คือผมปล่อยน้ำมาเลยนะครับ น้ำมันไหลอย่างนี้นะครับ คือไม่มีแดดนะครับ ท่อ 2 นิ้วไม่เต็ม แต่ตอนนี้ไม่มีแดดและลมเย็นมากนะครับ ลมแรงนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการต่อนะครับ แล้วก็เบิ่งตัวปั๊มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งวัน ตอนนี้นะครับ ไอ้ระบบแผงโซล่าเซลล์ของผมนะครับ ผมใช้สองแผงนะครับ สองแผง แผงนี้ แผงละ 330 วัตต์นะครับ แต่คนละยี่ห้อนะครับ ดูนะครับ ผมไม่สามารถเอาแผงขึ้นมาให้ดูอันนั้นได้ ผมวางแบบระนาบกับไอ้นั่นเลยนะครับ วางแบน 180 องศากับพื้นโลกเลยนะครับ ไม่มีเอียง <laughs> ทีนี้นะครับ ทีนี้วิธีการต่อของผมนะครับ ที่ให้ได้น้ำตอนนี้น้ำยังไหลนะครับ น้ำยังไหล และทีนี้วิธีการต่อของผมกับผมใช้วิธีการต่อแบบขนานนะครับ ขนานแผง บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ขนานแผงใส่กันเลยนะครับ บวกบวก อันนี้ลบ อันนี้บวกนะครับ บวกบวกลบลบ สายบวกกับบวกของตัวนี้มาจุ่มกัน สายลบของตัวนี้กับตัวนี้มาจุ่มกัน แล้วก็ต่อออกมาเป็นบวกลบนะครับ เพราะว่าระบบ DC มันจะออกมาเป็นบวกลบนะครับ อันนี้บวก อันนี้ลบนะครับ สายไฟธรรมดานะครับ ที่ผมใช้ ผมบ่มีสายโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อมา ต่อมาถึงเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ ต่อมาถึงเบรกเกอร์ผมก็ทำเบรกเกอร์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบื้องน้ำนะครับ ดูเบื้องน้ำตอนที่ผมเปิดนะครับ ผมเอาท่อตรงนี้ออก และตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ดูนะครับ ครับเริ่มทำงานแล้ว เริ่มทำงานแล้วครับเนี่ย ทั้งที่ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดเลยแม้แต่น้อย ครับ น้ำก็จะประมาณนี้ไปตลอดทั้งวันนะครับ ที่จริงไอผมว่าผมจะเอาแผ่นอะมอฟัสมาลองนะครับแผ่นอะมอฟัส3แผ่น ต่อเข้ากับ กล่อง control ของผม แล้วก็ลอง run ปั๊มตัวนี้ดูนะครับอ๋อปั๊มตัวนี้ก็เป็นปั๊ม375วัตต์นะครับ ที่ผมรีวิวอยู่ตลอดนะครับปั๊ม375วัตต์ ของ DC ของไอ้ปั๊มเป็นปั๊มน้ำเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์2นิ้วนะครับ เบิงก้าผมครับ เนี่ย ไม่มีแดดนะครับตอนนี้ไม่มีแดดเลย มืดครึ้มนะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับระบบแล้ว จากข้างล่างนะครับข้างล่างเป็น ห้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้วยเนี่ยเห็นน้ำป่ะครับ ตรงนี้จะเป็นห้วย ล้อมรอบ แล้วทีนี้ผมดันขึ้นมา PVC ท่อนหนึ่งนะครับก็คือ4เมตรนะครับ นะน้ำก็จะประมาณนี้นะครับผมถอดต้นปลายต้นสายให้ดู ไม่มีแดด โอ้แดดเริ่มมาแล้ว มันก็จะไหลแบบนี้ทั้งวันนะครับ ไหลแบบนี้ประมาณนี้ทั้งวัน แล้วแนะนำให้ เกษตรกรใช้นะครับ แผงของเฮานะครับแผงของเฮาเป็นแผงมือสองก็ได้นะครับ แผงตั้งแต่250วัตต์ขึ้นไป ที่ผมทดสอบนะครับ250วัตต์ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าจะให้น้ำแรงนี่คือ เอาแผง2แผงมาขนานกัน มันจะได้น้ำที่แรงขึ้นนะครับ สำหรับตัวปั๊มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านขวามือ ด้านขวามือนะครับตัวปั๊มเป็น375วัตต์ น้ำเริ่มเบา แรงตามแดดนะครับ มันเริ่มต้นทำงานได้ตั้งแต่แผงหนึ่งนะครับ ความเหมาะสมกับ2แผงนะครับ2แผงเหมาะสมเลย2แผงขนานกัน ตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว ก็มันจะดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะ ส่งขึ้นมา4เมตรนะครับนี่ส่งขึ้นมา4เมตร อันนี้คือจุดให้น้ำจุดสูบน้ำมานะครับ ต่อไปเรื่อยๆ PVC ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7 4 28นะครับ ประมาณ28เมตร ใช้แผง2แผงนะครับ ตอนนี้คือไม่มีแดดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าแดดออกมาตอนเที่ยงนี้ลองคิดดูนะครับ ขนาดตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ ผมส่งมาประมาณ28เมตร ไม่มีแดดเลยนะครับ น้ำก็ ประมาณนี้นะ สูบไปเรื่อยๆครับ ผมว่ามันเป็นการลงทุนที่ น่าลงทุนนะครับ แผงสองแผง แผงสองแผงถ้าแผงมือสองกะ มันประมาณ ตีไว้แผงละ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาท เริ่มจากแผงหนึ่งนะครับ เริ่มจากแผงหนึ่ง แล้วตัวปั๊มก็ 2,600 นะครับ ผมว่ามันน่าลงทุนนะครับ เพราะว่า ต่อตรงแดดออกเราได้ใช้เลยนะครับ โอเคสำหรับช่องสองเด็กน้อยของเราก็ พาเพื่อนๆมาดูปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ พอดีต่อขนานให้ดู ต่อขนาน2แผงให้ดูนะครับ ไม่มีแดดเลย ปั๊มทำงานนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เกี่ยวกับพลังงานทดแทนและก็เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ต่างๆนะครับ ผมก็ถ้ามีอะไรทดลอง ผมชอบทดลองนะครับ <laughs> ถ้ามีอะไรทดลองเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องสองเด็กน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ